อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมาชำอ้อยดำหยวนเจียงนะคะ ที่น้อยได้ชำน้ำเอาไว้เป็น ระยะเวลาสามคืนนะคะ ก็ชำน้ำยาแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ อีกสองคืนก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ก็จะมีหน่อนะคะ แทงออกมานะคะ งอกออกมาเยอะแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้าหกเซนนะคะ สองสามนิ้วได้แล้วนะคะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ติดดินนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้น้อย ลองเอาไปวางดูแล้วนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ชำในกระถางก่อน ทีแรกน้อยกะว่าจะนำไปพาไปปลูกในในแปลงหน้าบ้านที่น้อยขุดดินแล้วก็ พรวนดินเอาไว้อย่างดีเลยค่ะเมื่อวาน ปรากฏว่าเมื่อคืนตีสองฝนตกหนักมาก เทลงมา ดินแน่นหมดเลยค่ะ ก็เลยดินบ้านน้อยจะเหนียวใช่ไหมคะ ก็เลย รอให้เขา แห้งๆสักนิดนึงค่อยนำไปปลูกลงหลุมดีกว่าเนาะชำไว้ใน กระถางแบบนี้ให้เขาได้ระบายน้ำดีๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเน่านะคะ เนาะเดี๋ยวเขาจะเน่าจะเสียหายนะคะ เพราะว่าท่อนพันธุ์ยังอ่อนนะคะ ยังเล็กอยู่ต้นหน่อยังเล็กอยู่นะคะ ให้เขาแข็งแรงให้รากเดินดีๆ ให้หน่อเขาโตให้ใบเอ่อเป็นสี นะคะ ยาวออกมาสัก สักฟุตหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยไปปลูกลงแปลงกันเนาะนี่จ้ะ มา ชำก็ตาม วิธีของเฮียนะคะสวนสมใจ เนาะได้แนะนำมาเลยค่ะ ก็เฮียบอกว่า ให้ปลูกไม่ต้องลึกนะคะ ให้ปลูกไปแค่ครึ่งท่อนพอ เนาะ น้อยก็ทำตามที่เฮียสอนนะคะ เรา เราต้องเดินตาม เดินตามหลังผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เพราะว่าผู้ใหญ่มีประสบการณ์นะคะ จริงๆแล้วถ้าใช้มือจะถนัดกว่า อันนี้ก็โรยดินไปนิดนึง โรยดินไปบางๆ นี่ค่ะแค่นี้ นี่นะคะเฮียขาแค่นี้ใช่ไหมคะ <laughs> นี่ขัดใจเฮียนะเนี่ยใส่ดินเยอะเนี่ยขัดใจ <laughs> สาวป่านน้องนางจากบ้านนา มาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอคนดี จบมสามยังไม่เข้ามสี่เลือกอาชีพสตรี ปลูกอ้อยนะคะ <laughs> สตรีปลูกอ้อย ทั้งบ้านเล็กของเสียใหญ่ เสียไม่เข้าใจ ทำไมหรือชอบเพลงปาน มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวัน อ่ะ นี่ค่ะ ร้องเพลงไป ปลูกอ้อยไปมีความสุข มีความสุข นี่ค่ะ หน่อยาวออกมาเยอะแล้วนะคะ นิ้วน้อยก็ยาวๆนะคะ ก็ยัง นี่นะ ประมาณยาวกว่านิ้วน้อยอีกค่ะ อะไรก็สู้มือไม่ได้ <laughs> ขนาดมีที่โกยดีๆก็ สู้มือไม่ได้หรอก ถนัดกว่าเนาะ ใส่ถุงมือแล้วไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ตรงนี้สักหน่อได้ไหม น่าจะได้ค่ะ โอเค ต้องทำแบบเบาๆนะคะ เพราะว่าหน่อเขายังอ่อนมาก ถ้ามือเราไปโดนปุ๊บหักเลยค่ะ เสียดาย อุตส่าห์ อุตส่าห์ชำมา ได้ ยาวขนาดนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ได้อีกสักสองหน่อ หินก็เยอะๆ อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเฮียว่า <laughs> อย่าใส่ดินเยอะ อืม เฮียนี่ติวปลูกอ้อย ตัวต่อตัวเลยนะเนี่ย นี่จ้ะ ท่อนนี้ รากเยอะ เฮียจะคอยมาชมให้นะคะเพื่อนๆว่าถูกต้องไหมนะ ปลูกแบบนี้ถูกไหม ถ้า ถ้าน้อยปลูกไม่ถูกเฮียก็จะทำคลิปบอกเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยเฮีย ไร่สมใจนะคะเพื่อนๆไปดูไปชมกันนะคะ วิธีการปลูกอ้อย วิธีการชำอ้อย วิธีการ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ การแนะนำอ้อยสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่ ที่ไร่ของเฮียสมใจนะคะ ซึ่ง ก็มี ไร่อ้อยเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่เนาะ อันนี้ยังงอกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เหลืออีกสอง สองข้อ เดี๋ยวน้อยค่อยไปหาที่ปลูกเองนะคะ ก่อนนี้น้อยก็ได้ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนี่ค่ะ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆปลูกนะคะ ก็ปลูกไว้เองหนึ่งกระถางแล้วจ้ะ นี่นะคะ ก็ ปักชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นพันธุ์อ้อยหยวนเจียงนะคะ จะได้ไม่สับสนเนาะ คราวนี้เราก็ จะได้ มีพันธุ์อ้อยไปปลูกในแปลงที่น้อยได้ขุดหลุมแล้วก็ ใส่ พวก ปุ๋ย ปุ๋ยคอกแล้วก็มีพวกเปลือกผลไม้น้ำหมักนะคะต่างๆจุลินทรีย์ต่างๆเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ บำรุงอ้อยของเรานะคะ ให้ลำสวยๆลำใหญ่ๆกอใหญ่ๆนะคะ เนาะ วันนี้น้อยก็พามาชมวิธีการชำอ้อยพันธุ์หยวนเจียงนะคะ ซึ่งเป็นอ้อยพันธุ์ควัน นะคะ ควันทานแล้วก็ก็คือปอกแล้วก็เคี้ยวทานได้เลยนะคะ ชานนิ่มนะคะ เปลือกบางเนาะ แล้วก็รสชาติหอมหวานนะคะ นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ค่ะ น้อยก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแล รักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ ทานอาหารปลอดสารนะคะ เห็นไหมคะ ผักน้อย มะขงมะเขือ นี่ค่ะ มะเขือในกระถาง มะเขือม่วงจ้ะ อันนี้ปลูกเอาไว้ก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ สำหรับ สำหรับมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วงกรอบนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเนียมหูเสือของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ไปดูไปชมไปถามไถ่พันธุ์ต้นไม้มงคล ไม้ด่าง ไม้ยืนต้น ไม้หลากหลายชนิดมากๆนะคะ ไม้สวยงาม แล้วก็ คือเยอะอะ พืชผักสวนครัวก็เยอะมากนะคะ ลองไปถามไถ่คุณหน่อยดู คุณหน่อยใจดีค่ะนะคะ ซื้อนู่นแถมนี่ ซื้อนี่แถมนู่นนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับ บ้านไร่วังพยอมนะคะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ